โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 1:30 พรีเมียร์ลีกอังกฤษวูฟแฮมตันวันเดอร์อันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงครับวูฟ 43 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์มา 2-2 นะครับแกรี่โอเนียลยังหมดสิทธิ์ใช้งานเปโดเนโตที่ยังเจ็บนะครับแล้วก็ต้องเช็คของนารายของเรยานไอนูรีครับที่เหลือเนี่ยตัวหลักๆก็โคเซซาเป็นประตูนะครับเกมรับแม็กซ์คิลแมนตรงกลางก็มาริโอเลมีนาเจ้าโกเมสแนวรุกปาโบซาลาเบียโทมัสดอยมาตุสคุนย่านะครับนัดที่แล้วยิงคนเดียว 2 ลูกไหนจะมีควางฮีชานหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกอีกนะครับในขณะที่อาร์เซนอล71 แต้มจากการชนะ 22 เสมอ 5 แพ้ 5 เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่า 0-2 นะครับแถมกลางสัปดาห์ก็บุกไปแพ้บาเยิร์น 0-1 ตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสภาพทีมเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าจริงๆยังมียูเลียนทิมเบอร์ที่ยังเจ็บนะครับแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะ rotation นะครับต้องจัดชุดใหญ่ต่อเนื่องครับดาบิดรายาไว้กาเบรียลซาลีบาแต่แบ็กซ้ายจะเป็นซินเชนโก้นะครับแดนกลางน่าจะเป็นไรซ์กับโอเดกาดแล้วก็พักจอร์จินโญ่นะครับอาจจะถอยฮาแวร์ดมาเล่นกลางแล้วก็ใส่ทรอสซากาเบรียลเชซุสในแดนบนนะครับแล้วก็มีบูกโยซาก้าโดยมีมาตินาลี่แล้วก็เอ็นเคเทียน่าจะรอโอกาสที่มานั่งสำรองครับนัดแรกเจอกันอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 2-1 แน่นอนตามหน้าเสือเนี่ยเขายังมองอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับอาร์เซนอลตามซิตี้2แต้มแถมซิตี้ไม่มีโปรแกรมสัปดาห์นี้เพราะเล่น FA ครับถ้าชนะอาร์เซนอลจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงหลังเริ่มสะดุดไม่ชนะมา 3 นัดติดต่อกันทุกรายการส่วนวูฟเนี่ยจะว่าไปแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็แย่นะครับไม่ชนะมา 4 เกมติดแต่ว่าเริ่มได้ตัวเจ็บหายกลับมานะครับโดยเฉพาะการได้มาติอุสกุนยากับวางยีชานกลับมาน่าจะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็สร้างความอันตรายกับอาร์เซนอลได้ครับดูแล้ววูฟอาจจะเป็นรองแต่การจะแพ้ขาดยากครับวัดใจวูฟดีกว่าครับพี่เจตมองว่ามีมุมเสมอได้เลยหรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับให้เชียร์วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย